เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ชบอนนะครับกับเกม Pocket Incoming วันนี้จะมาลองท่าไม้ตายโปเกมอนกันนะครับ ก็เซตแรกเป็นเซต Gen หนึ่งแต่ว่าผมจะเอาลงทีมเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฮริบอลอนแต่ว่าผมจะมาใส่แล้วกันในคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปรวมกับสตาร์ทเตอร์ gen อื่นนะครับ ก็จะเป็นเอราบูนะครับกับตัวข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้จะเป็น ห้า ตัวแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวมันจะน้อยไปนะครับผมโอเคเอเรบูอีโวกันเลย เปิบนี่ร่างนี้มันชื่ออะไรจำไม่ได้เอริคิเบิลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะฮะวันนี้ก็ลิซาดอนฟูจิกิบานะคาแม็กอ่าผมจำชื่อไม่ได้เอริคิเบิลหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นตัว เนี้ยผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันตัวนี้คือไม่รู้ตั้งแต่ชื่อแรกชื่อสองชื่อสามมันมีสามร่างตัวเนี้ยคือตอนที่เห็นในอนิเมะเว้ยตัวเนี้ยร่างแรกอะนึกว่ามันแบบว่าพอวิวัฒนาการไปเรื่อยมันจะกลายเป็นกันดั้มที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ <laughs> เดาผิดนะครับผมคือร่างสามหน้าตาแบบนี้ก็ แปลกดีเหมือนกันนะเป็นโปเกมอนธาตุหินใช่ไหมหินแหละเออสัญลักษณ์อย่างเงี้ยน่าจะหินนะครับก็เป็นโปเกมอนระดับ S หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ระดับ A สามตัวสี่ตัวนะครับ ก็เซตนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับพลัง ซี พี รวมเนี่ย สามหมื่นสี่พัน นะครับผมไปวันนี้จะลองกับเพื่อนเนาะเพราะว่าเราไม่มีพลังกายนะครับ สามหมื่นสี่พัน เอาเท่าๆกันแล้วกันเนาะอ่ะ สามหมื่นสี่พัน ไปลุยเซตนี้เลยนะครับ คือต้องบอกว่าท่าไม้ตายสามตัวแรกอะผมเห็นตอนเริ่มไอ้นี่แล้วตอนเริ่มเล่นใหม่แล้วแต่สองตัวหลังเนี่ยจำไม่ได้ เอเลบูเนี่ยเอ้ยเอเลคิเบิลเนี่ยพอเคยเห็นอยู่ ครั้งสองครั้งในด่านนะครับแต่ว่าไอตัวที่มีน้ำหนามเนี่ยอันนี้คือไม่เคยเห็นเลยนะครับ เอออุ้ยเขามีทันเดอร์เดี๋ยววะมีสไตล์ด้วยเกมนี้ต้องบอกว่าสไตล์เก่งมากและแรงมากนะครับ อุ้ยนี่เห็นตัวปลาไหมตัวปลาเนี่ยเก่งนะครับมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บ ตัวปลามชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะ ท่าไม้ตายใครได้ก่อนอุ้ยทันเดอร์เปิดก่อนเลยเหรอฝั่งตรงข้าม เขาน่าจะเร็วกว่าเราโอ้โหดูดิท่าไม้ตายทันเดอร์โคตรสวยตายไปเนี่ยโอ้โหคาแม็กตายไม่ได้เห็นนะไม่ตายคาแม็ก โอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรอุ้ยตัวปลาอันนี้ฮิวได้เหรอ ฮิวแล้วโจมตีด้วยเหรอ อู้เดนริว ร่างร่างสองเนี่ยร่างตัวเนี้ยชื่อจำชื่อไม่ได้แต่ร่างสามชื่อเดนริวพิกาจู นี่โคตรสวยจริงๆโคตรสวยอ่ะถึงมันจะมี ไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่นะแต่ว่ามันสวยลิซาดอนครับผม นี่พ่นไฟ อันนี้เห็นบ่อยแล้วเพราะว่าเราเล่นไปเป็นตัวหลักอยู่นี่ตอนปิดตัวเท่มากนี่ แค่เนี้ย โอ้ <laughs> โห ช็อตไฟฟ้าเฉยไม่มีอะไรเลยนะครับ อุ้ยสไตล์สไตล์ โฉบไปหนึ่งที เฮ้ย ตายเลย โอ้โห จบเลย เหลือฟูจิกิบานะตัวเดียวครับ จังหวะนี้ เกียราดอสครับผม โอ้ย เรามาลองที่หนักเกินจริงๆด้วยนะเนี่ย เราไม่ได้เห็นท่าไม้ตายของตัว ฟูจิกิบานะนี่ท่าไม้ตายไม่ได้ โอ้ ถ้าไม่ตายใน สี่ห้าตัวเนี้ย สวยๆเนี่ย มันก็มีแค่สามตัวหน้าเนาะ ถ้า ถ้าแบบว่าถ้าเอาจริงๆอะนะ แต่ว่าไอตัวหินเมื่อกี้ skip เลยแล้วกัน เราแพ้อยู่แล้ว ไอตัวหินเมื่อกี้ยังไม่ทันได้เห็นเลยตายหาก่อนแล้ว เดี๋ยวลองเบาๆแล้วกันเนาะ ก็ฟูจิกิบานะผมเคยเห็นแล้ว แต่ว่าจะให้ท่านผู้ชมที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ คนที่เล่นโปเกสก้าดูด้วยนะว่าแอนิเมชันเกมนี้สวยเกือบทุกตัวนะครับ แต่ว่าไอตัวเหลืองๆข้างหลังอะตัดทิ้งไปไม่สวย <laughs> เฉยๆมากเลยอะแต่ปิกาจูเห็นไหมสวยมากเลยนะปิกาจู เออนะครับ ฝั่งเขามีโกดด้วยอู้มีซาไนด้วยอ่ะจำชื่อไม่ได้จริงนะ ผมจำชื่อร่างแรก เอ้ยร่างร่างแรกร่างสองไม่ค่อยได้นะ ส่วนมากจะจำร่างสามได้อย่างเดียว นะครับผม ตัวหมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาลองนะครับ เป็นระดับ S ด้วยนะครับ นี่ฟูจิกิบานะ สั่งเคาะแสงยิงโซล่าบีมเป้าเดี่ยวครับผมบึกเข้าไป อุ้ยเกือบตายแต่ไม่ตายตัวเอ้ยอะไรวะ เสียดายคาแม็กเนี่ยเป็นตัวที่มีเกาะนะครับ เป็นตัวที่ยืนแท้งอยู่หน้าได้ดีเหมือนกันนะ โอ้ย โอ้ย ลิซาดอนครับผม เอาอีกที อยู่แถวหน้าใช้ท่าไม้ตายบ่อยหน่อย สวบเข้าไป เผาสอง อันนี้เป็นเผาแนวตรงนะ อันนี้ก็แนวตรงนะครับ แนวตรง เออ สองเป้าครับผม คาแม็กครับผม ยิงปืนใหญ่น้ำ บึ้มบึ้ม โคตรชอบเลยอะปืนใหญ่น้ำ สามเป้าเหรอ อ๋อ เนี่ยอยากเห็นท่าไม้ตายตัวเนี้ย หรือตัวเนี้ยตัวเดียวที่อยากเห็นมากๆเลยอะจริงๆ อย่าตายก่อนแล้วกัน ลิซาโดะ อือหือ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ ปิกาจู ใส่ฟูจิกิวานะ เนี่ย ถ้าไปใส่ปิกาจูสวยมากนะครับ ถึงจะไม่ได้เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนที่อะแต่ว่าสวยอะเออ โกด เฮ้ย ทำไมโกดร่างสองมันสวยดีวะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ ไอตัวหมาเนี่ยอย่าอย่ายังไม่อยากเห็นแอนิเมชันเลย ให้มันตายตายไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมต้องเอามาเล่นด้วยไง เออ ตายแล้วสวย โอเค จะได้เวลาแล้ว ทุกคนลุ้นว่าจะสวยไหม มา กระทืบ โห โอ้โห ธรรมดามาก อย่าบอกนะว่าที่มันเจอสวยๆ มันจะเป็นพวกตัวสตาร์เตอร์ แบบตัวเริ่มต้นอย่างเงี้ย แต่ว่า ไอ้มิซึโกโร่มันก็ไม่สวยนะ โอ้โห บอกเลยว่าสรุปตัวที่สวยๆเนี่ยจะมีแค่สามตัวแรกที่เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่นะ เออ จะมีแค่สามตัวแรกที่สวยๆนะครับ ตัวอื่นนี่คือแบบเฉยๆมากนะครับผม โอ้โห เนี่ยลิซาดอนเงี้ย เปลี่ยนสถานที่อย่างเงี้ย เออ นะครับผม ไม่ได้อยู่แบบในกรอบสเกลอะไรอย่างนั้นอะ เนี่ย ตอนปิดสวยมาก ตอนนี้ก็อยู่ในกรอบนะครับผม เป็นตารางเงี้ย เออ อันนี้คือไม่เปลี่ยนสถานที่นะ เห็นไหม เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น สูบเข้าไปเรียบร้อย จริงๆ เกมนี้มีสวยเยอะมากนะครับ มีเยอะกว่านี้อีกนะฮะ เยอะกว่านี้อีก ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็น ห้า ตัวนี้แล้วกันเนาะนะครับ จริงๆผมคิดไว้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ออกก่อน อยากจะใส่ สตาร์เตอร์ตัวอื่นมาเติมด้วยแต่ว่าขี้เกียจว่ะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป อันเนี้ย ไอตัวไฮเดบารอนเนี่ยมันเป็นสตาร์เตอร์ gen ไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน มันอยู่กับ อยู่กับตัวนี้ปะ น่าจะอยู่กับตัวนี้นะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แล้ว หรือว่าอยู่กับตัวนี้ว่ะ เนี่ยผมสับสนอยู่เนี่ย สับสนอยู่เนี่ย ไอ้สามตัวเนี้ย ว่าตัวไหนมันอยู่ด้วยกัน มันต้องมีตัวอยู่ด้วยกันตัวหนึ่งอะ เอ่อ อยู่เกะโคงะหรือเปล่าวะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยอาจจะอยู่เกะโคงะ และตัวธาตุพืชมันเป็นตัวอะไร ตัวธาตุพืชเป็นตัวอะไรวะ เป็นตัวเต่าวะ เป็นตัวเต่าใช่ไหม เกมนี้มีหรือเปล่าวะ แต่ผมยังไม่ได้เลยไงนะครับ แต่ผมยังมีตัวที่อยากจะรีวิวอีกตั้งหลายตัวนะครับ แล้วก็ตัวสายฟ้าตัวนี้ก็น่าสนใจ นี่ ตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า แล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจคือตัวธาตุพิษที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ นี่ ตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูในกาชาว่ามีตัวอะไรบ้าง สตาร์เตอร์มีครบหรือเปล่า เผื่อจะได้เปิดให้ท่านผู้ชมดูด้วย อ่า เดี๋ยวดูซิ ครบไหม Thunder Fire Fister เนี่ย เดนริว น่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจมาก อ่ะ กดออกเฉย เดนริว แล้วก็นี่ คิบาโกะ ตัวนี้ ตัวนี้แจกฟรีนะ แล้วก็นี่ คิโมริ ตัวนี้ก็น่าสนใจ นี่น่าสนใจนะครับ อ่า สตาร์เตอร์มันจะยืนเรียงกันวะ เอ้ย นี่ไง อันนี้ gen หนึ่งเนี่ย ยืนเรียงกัน gen สอง ยืนเรียงกัน นี่ปะวะ เนี่ย ตัวเนี้ย นาเอโทรุเนี่ย น่าจะอยู่ อยู่ gen เดียวกับ กับไอ้นี่ปะ ชื่ออะไรวะ กับเกโคงะ เนี่ย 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 เซต นี่ไง เซตข้างหน้าเลยเนี่ย อ๋อ สรุป ไอ้ตัวไฮมารอนเนี่ย อยู่เกโคงะ แล้วก็ตัวไฟ ส่วน ส่วนตัว อ่า จาโอบู ตัวหมูเนี่ย ตัวหมู อยู่กับ อยู่กับนายเอโทรุ เออ หมูกับนายเอโทรุ และตัวธาตุน้ำมันตัวอะไรอะ ตัวธาตุน้ำตัวอะไรในนี้ไม่มีเหรอ แสดงว่าไม่มีตัวธาตุน้ำในเนี้ย หรือมีผมตาถั่ววะ ไม่มีนะ เออ นะครับ ก็จะเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะ นะครับผมนะฮะ มีอะไรเดี๋ยวจะเอามาทำก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็มานี่แหละนะ ก็ถ้าไม่ตายก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ผมเห็นท่าไม้ตายของพวกลิซาดอนเงี้ย เออ แล้วก็ฟูจิกิบานะอย่างเงี้ย คาแม็กเงี้ยผมเห็นหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีแล้วกันเนาะนะครับ ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย